สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมนะครับ มา ไหว้พระ สักการะบูชา ไหว้พระสักการะบูชาที่วัด เจ็ดยอดนะครับ วัดเจ็ดยอด ที่มีชื่อว่าวัดเจ็ดยอดก็คือว่ามี เจดีย์อยู่เจ็ดยอดนะครับนี่ดูนะครับ นั่นนะ เขาเรียกว่าวัดวัดเจ็ดยอด เป็นวัดที่ เก่าแก่นะครับเก่าแก่แล้วก็ เป็นวัดที่วัดหลวงนะครับ เป็นวัดที่ ใหญ่นะครับ เป็นพระวัดพระอารามหลวงนะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ถ่าย ทุกพื้นที่ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ภายในวัดเจ็ดยอด และนี่คือบริเวณภายในวัดเจ็ดยอด สวยงามมาก ครับ อันนี้คือพระเจ้าทันใจนะครับ อันนี้คือบริเวณรอบๆวัดเจ็ดยอดนะยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายให้ทุกมุมนะครับ ให้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้คือวัดเจ็ดยอดนะครับ ภายในบริเวณวัดเจ็ดยอดนะ นี่ใหญ่มากวัดนี้ใหญ่ครับใหญ่ สวยงามครับ สวยงาม ใครที่มาเชียงใหม่นะครับ ท่านมีโอกาสก็เข้ามากราบไหว้ พระที่วัดเจ็ดยอด นะครับ วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงนะครับ นี่ใหญ่อลังการ ครับ เป็นวัดที่น่าศึกษา อีกวัดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ แล้วก็ มี ศรัทธา หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกันเยอะ มากพอสมควรนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายให้ดูบนวิหารนะ ภายในบนวิหาร นี่คือบริเวณภายในวิหารนะ สะอาดมาก สะอาดสะอาดมาก เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระ ก่อนนะครับ ขออนุญาตไหว้พระก่อนสักครู่นะครับ อันนี้คือพระประธานนะฮะ สวยงาม ครับ สวยงามมาก วัดเจ็ดยอดเป็นวัดที่ มีพื้นที่ กว้าง พอสมควรนะครับ มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ถ้าได้มาเชียงใหม่หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม ก็แวะมาเข้ามากราบพระ ในวัดเจ็ดยอดได้ครับ พื้นที่ภายในวัดเจ็ดยอด ค่อนข้างที่จะกว้าง นะครับ แล้วก็ร่มรื่น ไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาชนิด แล้วก็ มีพื้นที่กว้างขวางนะ ผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่ได้มาวัดเจ็ดยอด ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่า พื้นที่บริเวณวัดเจ็ดยอดมีพระ หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเจดีย์ รูปครูบาที่มีสีมีทางนะฮะ รูปครูบาที่มีสีมีทาง ให้เรามีโอกาสได้กราบได้ไหว้ นะครับ มาแล้ว ไม่เสีย เหนื่อยไม่เสียค่า เหนื่อย คุ้มครับผม อันนี้คือ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ถ่ายให้ทุกมุมนะครับ มีมากกว่านี้พื้นที่บริเวณวัดเจ็ดยอด อันนี้ทางออกอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไป ลงไปฮะ ส่วนทางด้านหลังนู้นน่าจะเป็น ที่เก็บ กระดูกของคนที่เสียชีวิตนะฮะ คนที่เสียชีวิต นะครับ เดี๋ยวกลับไป ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับผม น่าจะเป็นลานปฏิบัติธรรมนะฮะลานปฏิบัติธรรม นะครับนี่ น่าจะเป็นลานปฏิบัติธรรม สำหรับคนที่มากลับมาไหว้พระ ภายในวัดเจ็ดยอดนะครับ นี่ สาธุ สวยงามครับผม อันนี้พื้นที่ภายในวัดเจ็ดยอดนะครับ มีความร่มรื่นแล้วก็กว้างขวางมาก มีต้นไม้ปกคลุม เต็มครับ ผู้ชมท่านไหนนะครับ ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดเจ็ดยอดนะครับมาเชียงใหม่เส้นทางที่จะ เข้ามาภายในวัดเจ็ดยอดนะครับมันสามารถมาได้ทุกที่ทุกทางนะครับ ถ้ามาทาง ถนนทางขึ้นดอยสุเทพ พร้อมถือสี่แยก สี่แยกลีคามสี่แยกลีคามนะครับ ก็ เลี้ยวขวาตรงมา เลี้ยวขวาตรงมาประมาณสัก เกือบกิโลนึงแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปเข้ามาในวัดวัดเลยเพราะมันจะมีป้าย ป้ายของชื่อวัดติดอยู่ ปากทางเข้าพอดี ไม่ไม่ห่างจากถนนใหญ่ติดกับถนนใหญ่เลยมันจะเฮพอดีเลย ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ คลิปที่ผมจะถ่ายให้ภายในวัดเจ็ดยอด ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าถ้าผมจะไป กราบไหว้พระหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนผมจะถ่ายให้คุณผู้ คุณผู้ชม หรือว่าเพื่อนๆได้ดูได้ติดตาม ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบถ่ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ